ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแนะนำขนมต่อนะครับ เข้าใหม่นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เป็นอ่าบิ๊กก้านะครับอีกตัวนะครับเป็น ดาบพิฆาตนะครับ อันนี้จะได้รับเป็นพวงกุญแจฟรีนะครับ เป็นห่อใหญ่เลยนะครับห่อละยี่สิบเก้าบาทนะครับ มีให้ผสมทั้งหมดสิบสองแบบนะครับ ผมก็ลองซื้อมานะครับสองซอง แกะนะครับ ขนมก็นี่ครับ เป็นขนมนะครับ เหมือนเดิมครับ ข้าวโพดอบกรอบนะครับ นี่ครับกลิ่นวานิลามิลค์นะครับโอเค เราแกะมานี่ขนมนะครับ นี่ครับห่อทุกวัน ปึ๊บเนี่ยผมก็แกะได้เป็นพวงกุญแจนะครับ เป็นลายอ่า เนซึโกะนะครับนี่ครับ ความใหญ่ของมันนะครับนี่ ถ้าเทียบก็นี่ครับประมาณ ฝ่ามือนะความยาวครับความยาวความยาวมันฝ่ามือได้นะครับ ก็เนื้อสวยนะครับ เนื้อโหเดิมเป็นผ้าผ้าอย่างดีเลยนะครับ ยี่สิบเก้าบาทนะครับ ก็ นะครับมีตัวตะขอเกี่ยวให้นะครับตรง นี่ครับ รู้สึกว่าจะไม่ไม่รู้ขึ้นสนิมได้หรือเปล่าครับมันตัวนี้นะครับ น่าจะไม่ขึ้นสนิมนะครับนี่ตัวนี้ โอเคครับ นี่ครับเย็บมาสวยงามนะครับ การเย็บของเขานะครับโอเคครับ นี่ครับก็จะมี ตาปั๊มโอเค for sale โอ้โหครับ การจำหน่ายโอเคครับ เนซุโกะนะครับสองด้านนะครับนี่ปึ๊บพลิกมาก็จะเป็นเนซุโกะหน้านี้แล้วอีกอันนึงผมได้เป็นอ่า Demon Slayer นะครับ เป็นทีมนะครับสามเกลอของเราเองครับทันจิโร่ อินโนสุเกะนะครับ แล้วก็ เซตนิสึครับนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ห้อยพวงกุญแจห้อยนะครับกระเป๋าห้อยอะไรได้นะครับ หรือว่าห้อยสะสมนะครับสิบสองแบบนะครับใครชอบก็ตามให้ครบได้นะครับ ห่อละยี่สิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเหมือนเดิมครับ นะครับโอเคครับก็ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ